ดังนั้นข้อไหนเป็นสัตว์ล่าก็คือเซลล์ B และเซลล์
<laughs>
G นั่นเองนะครับ
ซีรูนซีรูน
ที่มันอยู่ในช้อย
อะไรอะ
เซลล์ใดเป็นเซลล์สัตว์
ติดเกมติดเกม
A และ B B
นี่ไอเด็กติดเกม
D และ D ตอบอะไรครับตอบข้อ
เกมที่อะไรอ่ะ
4 นั่นเอง
เฮ้ยเอาดิ
และ D
ไอติดอยู่ในลิฟต์อะ
นี้ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อ 4 B และ D นั่นเองครับ 9 นะครับ
ไม่ต้องไกลขนาดนี้ก็ได้
แบตชาร์จไม่เข้า
ให้ศึกษาภาพสายใยอาหารของสิ่งมีชีวิตต่างๆ
อ้าปากดิ
ไม่
เดี๋ยวอ้าปากดิ มันซูมไงวะ
เอ้ย
อย่างงี้เนาะ
มึงไปดูคลิปของมึงดิ
ใช่ปะ
เออดูคลิปของมึงดิซูมยันลิ้นอะ
เออดูที่กับมึงดิ ซูมนลิตเข้าไปในปาก
เห็นตุ่มลิ้นอะ
เฮ้ยปากโคตรขาวไอ้สัส
ปากปากกาว
โอ้เห็นยันสิวทุกเม็ด
โจทย์ก็ถามว่าสิ่งมีชีวิตใดนะครับเป็นทั้งเหยื่อแล้วก็ผู้ล่านะครับก็เช่นกระต่ายแม่มดตัวเลขนะครับอันนี้
เออ
ดูของสัตว์
ไม่ได้เข้าสากล
อะไรอะ
ไม่อยากเข้าเลย ฮะ
ดูขี้หูดิดูขี้หู ไอ้เก็บเราจะอยู่นี่ดูขี้หู
เห็นไหม มันเห็นไหม
สอง
อาหารเนี่ยนะครับก็คือแสดงอะไรแสดงอะไรครับ
จันไรไหม
ตลก
ฮ่าฮ่า
หัว
เฮ้ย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 
ทำไมมันติดวะ
ความ สัมพันธ์
ปกติมันไม่ติดไม่ใช่เหรอ
มันจะเบลอร์ถ้าซูมเยอะเกินอะ
ไฟ
แสดงความสัมพันธ์ของอะไรครับของผู้ล่าใช่ไหมครับ ล่าเหยื่อ
ไม่แจ่มว่ะ
นะครับ แล้วก็ และอื่นๆในที่นี้อาจจะเป็นอะไรครับ
ชื่ออะไร
ผู้ผลิต
ชื่ออะไร
เราเอง
เราเองคือใคร
ผู้ผลิตก็คืออะไรครับ
ชื่อเราเอง
ชื่ออะไรล่ะ
มันลูน
บอลลูนชื่ออะไรครับ
คนเดินดินกินข้าวได้
คนเดินดินกินข้าวได้ชื่ออะไรครับพี่ ชื่อดังครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมูครับ
ชื่ออะไรครับ
คนเดินดินกินข้าวได้
โอเครู้เรื่อง
โอเค รู้เรื่องนะ